คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับ Nissan อีกคันครับ คันนี้เหมาะกับการใช้งานมากครับ แถมราคายังถูกกว่ามอไซค์มือสองมือสามอีกครับ มาดูข้อมูลรถคันนี้กัน
Nissan big-m แซด สองสิบ สี่ประตู รถข้าราชการตำรวจเก่าค่ะ เอกสารพร้อมจดใหม่ รถ service เบื้องต้นไว้ให้หมดแล้วนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ แซด ค่ะ ขับนิ่มๆ สตาร์ทติดง่าย ไม่งอแง เดินเรียบ ขับทางไกลได้สบาย ความร้อนปกติค่ะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เข้าง่าย ช่วงล่างดี ระบบไฟใช้งานได้ทั้งวัน ทำแล้ว พร้อมเข้าขนส่งตรวจสภาพได้เลยนะคะ ระบบเบรกใช้งานได้ปกติค่ะ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอโคกสำโรงนะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ เบอร์โทรติดต่อท้ายคลิปนะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ ใช้เบอร์เดียวกันกับโทรศัพท์เลยค่ะ
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ สีภายนอกรถคันนี้พอใช้ได้ครับ มีความเงาความฉ่ำบ้างครับเล็กน้อย แต่ก็มีรอยขีดข่วนบ้างครับ แต่ไม่มีรอยบุบขนาดใหญ่ ก็ไปดูรถตัวจริงกันครับ จะละเอียดมากขึ้น ดูให้รอบคันเลยครับสำหรับสีภายนอก ในรูปก็อาจจะดูได้ส่วนหนึ่งครับ แต่คันนี้ก็พอใช้ได้ครับ ภายนอกให้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของภายในเบาะคอนโซล และพวงมาลัยครับ ก็พอใช้ได้ครับ อาจจะมีรอยถลอกบ้างเบาะมีขาดบ้างครับ แต่ก็ไม่มีรอยขาดใหญ่นะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ พวงมาลัยมีถลอกครับจากรูป คันนี้วิ่งไปที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลครับ ก็เป็นเลขไมล์ปกติรถใช้งานนะครับ เพราะว่ารถหลายปีแล้วครับ เลขไมล์ขนาดนี้ก็พอรับได้ครับ ถือว่าไม่เยอะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ รถเก่าผมก็แนะนำให้ใช้เกียร์ธรรมดาครับ มันซ่อมง่าย ถ้ารถเกิน ยี่สิบ ปี ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ โอกาสซ่อมสูงครับ เราต้องมีซ่อมหรือยกเกียร์ชุดใหญ่เลยครับ ช่วงเก็บความรู้นะครับ ทางช่องจะมาแนะนำเรื่องการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ สำหรับน้ำมันเกียร์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับ แนะนำให้ถ่ายน้ำมันเกียร์ทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับ ไม่ต้องลากยาวไปถึงแสนโลนะครับ เพราะว่ารถใหม่บางรุ่นในศูนย์บอกให้แสนกิโลเปลี่ยนถ่ายทีนะครับ ก็อย่าไปเชื่อครับ ผมเคยเห็นคู่มือในรถป้ายแดงนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ทีแสนกิโลครับ บางคันถึงแสนกว่า ปกติแล้วน้ำมันเครื่องนะครับ ในบ้านเราเป็นเมืองร้อนด้วยครับ การที่ใช้งานในเมืองหรือรถติดเยอะๆนะครับ ความร้อนของห้องเกียร์จะสูงครับ การเสื่อมของน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์นะครับ มันจะเสื่อมง่าย ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ถูกแสนถูกครับ ได้รถกระบะไปใช้สี่ประตูด้วยครับ ถือว่าคุ้มครับ สำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สามหมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ